88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก PENN 113H นะครับ 4O นะครับผม 4O นะ เป็นรูปปลากระทงร่มอยู่ที่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดรอดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้แบบชัดๆเลยนะครับ ตอนนี้ไปดูการทำงานก่อนนะครับ รอกใช้งานได้ปกตินะครับ หมุนเดินหน้าก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เปิดหน้ารอกตรงนี้นะครับผม ปิดนะครับ เบรก แน่นอยู่แล้วนะ พวกนี้นะครับ สบายใจได้นะครับ แน่นมากๆนะครับผม ฟังเสียง ไม่เสียงไม่ค่อยอ๋อโทษทีนะครับ ดันกิ่งไม่สุดนะครับ นะ นี่มันต้องดันให้สุด สถานมากๆนะครับ นะ เสียงสถานมากนะครับผม น็อตนะครับ ไม่มีหัวแตกนะครับ อยู่ครบทุกตัวนะครับ แผ่นครอบไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ หมุนขวานะครับ 4O กำลังสวยเลยนะฮะ นะ พร้อมใช้งานนะครับ อัดงานหนักนี่สบายๆเลยลงทะเลนี่รออินซีนี่จัดไปนะครับผม มาดูสภาพของ PENN กันบ้างนะครับ PENN 4O นะครับ 4O ตัวนี้ นะครับ ดูด้านข้างนี้ก่อนนะครับ พวกนี้ก็เป็นคราบมือจับทั้งนั้นเลยนะฮะ นะสแตนเลสเขาก็ยังเงายังสวยอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบริ้วรอยปูดๆอะไรพวกนี้รอยกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะสักหน่อย นะครับ เช็ดแล้วก็เงานะ เนี่ยดูได้เลยนะ นี่ถ้าไม่มีรอยพวกรอยกระแทกรอยขีดข่วนอย่างนี้ก็สวยไปเลยนะฮะ นะครับ 4O นะครับผม ลุยๆเลยนะครับ พวกนี้ไม่แตกนะครับ หัวน็อตอยู่ครบทุกหัวนะครับ ไม่มีหักไม่มีบิ่นนะครับผม นี่ พวกนี้ไม่แตกนะครับ นี่หัวน็อตก็ยังอยู่ครบดีทุกหัวเลยนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับ ชุด spool ก็มีคราบบ้างนะครับ ตอนนี้มีสายมาผมถอดสายออกดูนะครับ เพื่อที่จะดู spool นะว่ามันมีเกลือมีอะไรหรือเปล่า นะฮะก็สวยนะครับ มีริ้วรอยฝั่งนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปกลึงล้างใหม่นะครับ ให้ลงกลึงล้างให้ล้างผิวไปสัก นิดนึงนะครับ 0.5 ไมครอนก็ได้นะกำลังดีนะครับ ล้างผิวออกไปหน่อยหนึ่งก็เงาสวยเลยนะครับ หรือไม่ล้างก็ได้นะครับ ใช้สภาพนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ ก็มีคราบเกลืออีกนี่ชุดนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงนี้นี่ พวกนี้เป็นคราบเกลือนะอันนี้ขัดไปให้แล้วนะครับ มันเลยเกิดรอยแดงๆแบบสนิมแบบนี้นะครับ ผมขัดไปให้แล้วบางส่วนนะครับ ขัดให้แล้วบางส่วนนะครับ หมุนลื่นมากนะครับ หมุนลื่นมาก นะ ดู รอยใช้ได้ อันนี้ขนแมวจริงๆเลยนะครับ ที่ร้านเลี้ยงแมว เลี้ยงไว้2ตัว นะครับผม จูสายหนักๆไปเลยครับรอยอินทรีนะ จัดไปได้เลย นะครับ สภาพนี้